ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะตอนนี้ก็ ถือว่าพบกันตามเวลาปกติแล้วเนาะหลังจาก ครั้งที่ผ่านมาเนาะ ก็เกือบที่จะไม่ทันนะหลังจากการทำคลิปเนาะเนื่องจาก มีภารกิจเนาะหลายอย่างที่จะต้องไปทำเนาะอาจจะต้อง พยายามที่จะลอง คิดสูตรใหม่ด้วยเนาะก็เลย เวลาก็ล่วงเลยนะครับทำให้ทำคลิปช้าเนาะตอนนี้ก็ถือว่า งานหลายหลายหลายงานเนาะก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะก็เลยกลับมาทำคลิปได้ตามปกติเนาะ งวดนี้เนาะลุงตั่น จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ สองสามงวดที่ผ่านมาเนาะลุงก็มีความพยายามเนาะ ที่จะทดลองนะครับสูตรใหม่ดูเนาะ เปลี่ยนมา ครั้งหนึ่งเนาะก็ปรากฏว่า หลุดไปเนาะ พอ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะก็ลองทำอีกแบบหนึ่งดู ก็ยังหลุดอยู่แสดงว่า ไม่โอเคแล้วนะครับ ก็เลยกลับมาใช้สูตรเดิมนะครับโอเคกว่านะครับ ก็ถือว่าอาจจะมา เด่นอาจจะมาบ่อยเนาะแต่ชุดสองตัวก็นานๆจะเข้าครั้งหนึ่งนะครับแต่เด่นเนี่ย ถือว่ายัง เข้าเกือบทุกงวดอยู่เนาะสำหรับ สูตรเดิมที่ลุงเคยใช้นะครับ ก็ ลองไปดูกันเนาะว่าสูตรที่ลุงเอากลับมาทำ แบบเดิมนะจะเป็นยังไงครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ เอาผลลัพธ์จากงวดที่ผ่านมาเนาะมาลงเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อที่จะ บวกกับ ตัวเลขเนาะ ตัวเลขที่จะเอามากำหนดนะครับก็คือ จะเอาล่างเนาะ VIP นะครับมาบวกกับผลลัพธ์ งวดที่ผ่านมาเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ตัวใหม่นะครับแล้วค่อยเอาไป หาเลขเด่นแล้วก็จับชุดสองตัววางนะครับ ผลลัพธ์ จากงวดที่ผ่านมาเนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับส่วน VIP ล่างเนาะ งวดที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนาะ VIP ล่างก็คือ หกห้าเนาะ อ่าหกห้านะครับ อ่าทีนี้การ การหาผลลัพธ์เนาะอ่าก็เอา กลุ่มตัวเลขมาบวกกันก็คือ ผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์ตัวนี้เนาะ คือเจ็ดตัวนี้นะครับอ่าเจ็ดเนาะ บวกสิบล่างงวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่สามสิบมีนาคมเนาะ ตำแหน่งหลักสิบก็คือหกเนาะอ่า ส่วนห้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็จะได้ตัวบวกดังนี้ก็คือเจ็ดเนาะ เจ็ดบวกหกนะครับ นะก็จะได้ ได้สิบสามเนาะได้สิบสาม สิบสามก็เอาสามมานะครับเอาแค่สามตัวเดียวมานะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดู เด่นเนาะเลขเด่นนะครับ การหาเลขเด่นนะครับก็จะเอา ผลลัพธ์ เนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวนี้เนาะมา มาวางเป็นเลขเด่นนะครับถ้าต้องการอีกตัวหนึ่ง ก็บวกหนึ่งขึ้นไปนะ ก็จะเป็นสี่นะครับ ก็จะได้เด่นอยู่ที่สามกับสี่นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มที่จะเอามาจับคู่กับ ไอ้สองตัวนี้เนาะ ลุงจะใช้เป็น หลักสิบเนาะ ตัวนี้ใช้เป็นหลักหน่วยนะครับในการวาง เนาะ กลุ่มนี้นะจะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็จะมี แปด เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะ อ่าตัวนี้ก็ค่อยมาวาง คู่เด่นคู่รองกันเนาะ คู่เด่นนะครับ คู่เด่นนะครับลุงจะใช้ ตัวที่สองกับตัวที่สามเนาะเป็นคู่เด่นนะครับ เอามาจับกับอีกสองตัวข้างบนนะครับก็จะได้อยู่ที่ เก้าสาม เก้าสี่เนาะอ่า แล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้ก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์ สี่ อ่าแล้วก็ คู่รองเนาะ อ่าคู่รองก็จะใช้ ตัวที่หนึ่งเนาะอ่าก็คือแปดนะมาจับคู่ สองตัวนี้นะครับเพื่อที่จะวางเป็นคู่รองก็จะได้อยู่ที่ อ่าแปด สามเนาะแปด สามแล้วก็ แปด สี่นะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวเลขเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์จากผลลัพธ์ทั้งสองกลุ่มนี้ หลายท่านเนาะหลายท่านก็อาจจะ ลุ้นเนาะลุ้นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะนำไป ไปรูดเนาะนำไปรูดให้ได้ ตัวที่เยอะกว่านี้เนาะ หรือ ชอบตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถนำไปเป็นเลขวิ่งได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะ มอง ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ลุงวิเคราะห์มาแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางนะครับ ถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ รูปแบบเนาะรูปแบบของการ เอาตัวเลขนะครับมา มาหาผลลัพธ์เนาะก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับแต่ว่าการ การให้ได้ เด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ลุง อาจจะไม่ใช้วิธีการ ลบแล้วเนาะอาจจะบวกอย่างเดียวนะครับทดลองดูนะครับ แต่เมื่อก่อนเนาะ กรณีมีเศษลุงจะลบกรณีมีบวกกรณีลงตัวลุงจะบวกแต่ตอนเนี้ย เอาเป็นบวกอย่างเดียวไปก่อนนะครับลองดูนะครับ ที่จะ เข้านะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ